สวัสดีค่ะ คลิป Hot Project มาแล้วนะคะ ครั้งนี้เอาใจคนที่อยากจะได้บ้านทำเลลำลูกกากันหน่อยค่ะ ซึ่งเป็นทำเลฮอตฮิตติดอันดับต้นๆของการค้นหาบ้านค่ะ ด้วยการเดินทางที่สะดวกสบาย เชื่อมต่อได้หลากหลายเส้นทาง และตอนนี้มีรถไฟฟ้า BTS วิ่งยาวไปถึงคูคตกันแล้ว ทำให้การเดินทางเชื่อมต่อเข้าย่านใจกลางเมืองได้ง่ายมากขึ้น หรือใครใช้รถส่วนตัวก็ไม่ยากค่ะ มีการเดินทางที่หลากหลาย ทั้งถนนหลัก ทางด่วน ครบเลยค่ะ เพราะฉะนั้นใครอยากได้บ้านในโซนนี้ วันนี้เรารวบรวมโครงการใหม่ๆ ที่น่าสนใจมาฝาก ราคาดีๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ เริ่มกันที่ The Riva วงแหวนลำลูกกาคลอง 5 ทาวน์โฮมที่จะเปิดมุมมองใหม่ของการใช้ชีวิต พัฒนาโครงการโดยบริษัท UR Estate จำกัดค่ะ ที่ตั้งโครงการอยู่บนถนนเลียบคลอง 5 เดินทางสะดวก เข้าออกได้ทั้งฝั่งถนนลำลูกกา และถนนรังสิตนครนายก ขับรถไปเชื่อมต่อถนนวงแหวนกาญจนาภิเษกได้ง่ายๆ เพียง 3 นาทีค่ะ และที่สำคัญอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้า BTS สถานีคูคต โดยใช้เวลาเดินทางประมาณ 10 นาทีจากโครงการค่ะ ที่นี่เป็นทาวน์โฮม 2 ชั้น หน้ากว้าง 5.7 เมตร สร้างบนแปลงที่ดินเริ่มต้น 18.5 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 115 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ พร้อมลงเสาเข็ม และปูกระเบื้องบริเวณที่จอดรถ และหลังบ้านไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ชั้น 1 ออกแบบให้เป็น Open Space จัดวางฟังก์ชันได้ง่าย และมีห้องนอนที่ 4 รองรับสำหรับผู้สูงอายุ เพดานบ้านสูงให้ความรู้สึกโปร่งสบายมากขึ้น ชั้น 2 เป็นพื้นที่ของห้องนอน 3 ห้องค่ะ มี Master Bedroom ขนาดใหญ่ พร้อมห้องน้ำส่วนตัว ส่วนห้องนอน 2 และห้องนอน 3 ก็มีขนาดพอดีสำหรับการใช้งานค่ะ The Riva วงแหวนลำลูกกาคลอง 5 ปิดเฟสราคาเดียว 1,990,000 บาททุกโซนค่ะ มาดูโครงการที่ 2 กันต่อค่ะ Living Loft ลำลูกกาคลอง 9 บ้านแฝดที่ออกแบบไม่เหมือนใคร ในสไตล์ Modern Loft พัฒนาโครงการโดย Bigger Land ค่ะ ที่ตั้งโครงการอยู่บนถนนเลียบคลอง 9 สามารถเข้าออกได้ทั้งฝั่งถนนลำลูกกา และถนนรังสิตนครนายก อยู่ไม่ไกลถนนวงแหวนกาญจนาภิเษกอนาคตตรงนี้ยังจะมีจุดขึ้นลงทางด่วนส่วนต่อขยาย รามอินทรานครนายก มาอยู่ใกล้ๆ ขับรถไปเพียง 5 นาทีเท่านั้นค่ะที่นี่พัฒนาเป็นบ้านแฝด2ชั้น ที่มีรูปลักษณ์ดีไซน์สไตล์ Modern Loft ค่ะ ดูเท่และทันสมัย อยู่อาศัยในบรรยากาศความเป็นส่วนตัว ด้วยจำนวนยูนิตเพียง 48 ยูนิตทั้งโครงการค่ะ บ้านแต่ละหลังสร้างบนแปลงที่ดินมาตรฐาน 37.4 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย 129.06 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 2 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถค่ะ ชั้น 1 แบ่งฟังก์ชันการใช้งานได้เป็นสัดส่วน ทั้งมุมนั่งเล่นรับแขก มุมรับประทานอาหาร มุมครัว ห้องน้ำ และพื้นที่ซักล้างหลังบ้านค่ะ ชั้น 2 เป็นพื้นที่ 2 ห้องนอน ที่มีพื้นที่ใช้สอยขนาดใหญ่ อยู่สบายได้ความเป็นส่วนตัว พร้อมห้องน้ำส่วนตัวทั้ง 2 ห้องค่ะ Living Loft ลำลูกกาคลอง 9 ราคาเริ่มต้น 2,890,000 บาทค่ะ โครงการที่ 3 พามาดูบ้านแนวคิดใหม่จาก NC Housing ค่ะ ที่โครงการ NC on Green Palm Park วงแหวนลำลูกกา ที่ได้บรรยากาศบ้านริมสนามกอล์ฟให้คุณได้อยู่ใกล้ชิดธรรมชาติมากขึ้นไปอีกค่ะ ที่ตั้งโครงการอยู่บนถนนเลียบคลอง 4 เป็นทำเลที่เดินทางได้ง่ายค่ะ เข้าออกได้ทั้งถนนลำลูกกา หรือจะเป็นถนนรังสิตนครนายกก็ได้ เชื่อมต่อกับตลาด AC และโครงการอยู่ใกล้จุดขึ้นลงถนนกาญจนาภิเษกและทางเข้าโครงการเป็นทางเข้าเดียวกับสนามกอล์ฟธัญญากอล์ฟคลับ สนามกอล์ฟขนาดใหญ่ที่ดิน 400 ไร่ ที่มีต้นปาล์มกว่า 1,794 ต้นเลยค่ะ ที่นี่จะมีบ้านให้เลือกหลายรูปแบบ ทั้งทาวน์โฮม ทาวน์โฮมทรงอิสระ และบ้านแฝดค่ะ วันนี้เราจะพาดูบ้านแฝดนะคะ ชื่อแบบบ้านว่าดูรา เป็นบ้านแฝดสไตล์บ้านเดี่ยว แนวคิดใหม่ที่ผนังไม่ติดใคร สร้างบนแปลงที่ดินมาตรฐาน 39 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 140 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถค่ะ ชั้น 1 บรรยากาศในตัวบ้านโปร่งสบาย เหมือนบ้านเดี่ยว ออกแบบให้มีประตูหน้าต่างเป็นกระจกบานใหญ่ รับแสงธรรมชาติได้ดี พื้นที่ใช้สอยเปิดโล่งเชื่อมต่อกันสะดวกค่ะ ชั้น 2 เป็นพื้นที่ของ 3 ห้องนอน และมีโถงใหญ่ๆตรงกลางบ้าน Master Bedroom พื้นที่ใช้สอยขนาดใหญ่ พร้อมห้องน้ำส่วนตัว ใช้งานได้สะดวกเช่นกันค่ะ NC on Green Palm Park วงแหวนลำลูกกา ราคาเริ่มต้น 3,790,000 บาทค่ะ โครงการที่ 4 เป็นทาวน์โฮมใกล้ถนนใหญ่ลำลูกกาเพียง 100 เมตรค่ะ Blessity Park วงแหวนลำลูกกาจาก Bless Asset Group ที่ตั้งโครงการอยู่บนถนนลำลูกกา เข้าซอยข้างไปรษณีย์ลำลูกกาเพียง 100 เมตรนะคะ ตัวโครงการอยู่ทางด้านขวามือ ใกล้วงแหวนรอบนอกกาญจนาภิเษกและใกล้รถไฟฟ้า BTS สถานีคูคตค่ะที่นี่มีบ้านให้เลือกทั้งบ้านเดี่ยวบ้านแฝดและทาวน์โฮมนะคะ ซึ่งโครงการออกแบบเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นร่วมสมัย วันนี้เราจะพาดูทาวน์โฮมค่ะ เป็นทาวน์โฮมหน้ากว้าง 6 เมตร สร้างบนแปลงที่ดินเริ่มต้น 19.5 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 115.2 ตารางเมตรนะคะ ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถค่ะ บรรยากาศในบ้านแบ่งฟังก์ชันการใช้งานได้สะดวก เป็นสัดส่วน พร้อมห้องนอนที่ 4 บริเวณชั้น 1 ค่ะ ส่วนชั้น 2 เป็นพื้นที่ของ 3 ห้องนอนนะคะ ใช้งานสะดวกเช่นเดียวกันค่ะ Blessity Park วงแหวนลำลูกกา ราคาเริ่มต้น 1,990,000 บาทค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับทั้ง 4 โครงการที่เรานำมาฝากกันวันนี้ ราคาเบาๆ เป็นเจ้าของกันได้ไม่ยากเลยค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่ล้านกว่าๆใครกำลังมองหาบ้านทาวน์โฮมหรือบ้านแฝดทำเลลำลูกกา ทำเลที่ตอนนี้มีแต่ความเจริญเดินทางเข้ามาเรื่อยๆ แบบนี้ ก็ลองเลือกและตัดสินใจดูค่ะ ถูกใจโครงการไหนก็สามารถติดต่อสอบถามโครงการได้ หรือสามารถเข้าไปเยี่ยมชมบ้านตัวอย่างกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ คลิปหน้าอยากให้เรารวบรวมโครงการทำเลไหนอีก คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ หรือใครอยากค้นหาโครงการบ้านคอนโด ก็สามารถค้นได้ในเว็บไซต์ www.home.co.th กันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ